มาครับผม ไททันซิ่ง สีชมพูบานเย็น โคตรหล่อเลยครับพี่น้องครับผม พ้อกับเสี่ยยะทั้งที ลูกค้าต้องมีรถดี รถซิ่ง ไปแลนทำมาหากินขนเงินขนทองครับ เบิ่งรถเลยครับผม เข้าใหม่ครับ สดสดฮ้อนฮ้อนๆ งวดผ่อน 6,000 บาท ตลอดสัญญาครับผม กับนิวอาไททัน 4 ประตู ปี 2014 ครับผม ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ TE 37 ครอบเบรกแบมโบ ยางใหม่ 4 เส้น เบิกให้ใหม่เลย อ้าว ด้านนงด้านในนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ 130,000 ฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเสี่ยยะสิเบิ้ลให้เบิ่ง นิดเดียวพอ พอ เหยียบแค่นี้พอ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ออกรถจบ 0 บาท กับสีชมพูบานเย็นแบบนี้ คือสิถูกใจวัยรุ่นพี่น้องครับผม สีแบบนี้เอาไปเล่นสงกรานต์คือสิคืออยู่ จัดจบได้ทุกอาชีพ ออกรถ 0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว มาหาเสี่ยยะโลด เดี๋ยวจัด ทางใต้ได้เบิดครับพี่น้องครับผม เบิ่งห้องเครื่องเลย ห้องเครื่องซิ่งนิดนึง เก็บคาง อ้าว รอๆ ใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องครับผม ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เสี่ยยะดูแลให้ครับผม มาครับ ไททัน มิตซูบิชิ ไททัน 2.5 GLX ตัวท็อปสุดปี 2014 4 ประตู ราคาขายถูกๆเลย 379,000 บาท พี่น้องเบิ่งอยู่แคปหน้าจอเสี่ยยะมา รอๆ เอาส่วนลดไป 20,000 บาท เหลือขาย 359,000 บาท ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน พี่น้องผ่อน 4,500 บาท หลังจากนั้นผ่อน 6,900 บาทตลอดสัญญานะครับ FC ครับ FC เบิ่งอยู่ ขอหัวใจผู้ละหนึ่งดวง แล้วคอมเมนต์บอกที มักบอชอบบอ เดี๋ยวเสี่ยยะแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว